สกอร์เราตามอยู่ไม่ต้องห่วง ให้กับไกรลาดไป เดินบอลได้ดีครับไกรลาด ไกรลาดบอลอยู่ ไกรลาดเก็บให้กับยูว่า ยาให้พานุ ให้กับเกียร์ เกียร์กับเจ้าเปา ผู้ชายเกียร์กลางลูกนี้ โอ้โห ว่าเลยครับ เกียร์กลางไม่นอนว่าไงครับ เตะออกหลังไปนะครับลูกนี้เกิดกันนิดนึงครับ การใช้เกียร์กลางผู้ทำประตูที่3ให้กับยโสธรยูไนเต็ด ในการแข่งขัน เริ่มไปได้ประมาณ 33 นาทีแล้วนะครับ เข้าสู่ ครึ่งหลังของเวลาหลังนะครับ เหลือเวลาอีก2 นาทีก็หมดเวลาครับ
ในวันที่ 8 ธันวาคมเวลา 16 นาฬิกาที่สนามนี้นะครับ
ก็ได้นะครับผมเกียร์กลาง เทคนิคยังน้อยก็ลงไปนอนธรรมดาอยู่นะครับ เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งของกีฬาฟุตบอลนะครับ ถ้าเกิดว่าถูกยิงตามก็คงจะไม่นอนขนาดนี้แหละครับ นี่แหละนิสัยของนักกีฬานักฟุตบอล โดนรับใบจากแฟนบอลไม่กล้าพิจารณา แฟนบอลเดินได้ ก็โดนใบเหลืองนะครับเพราะว่าเอาเปลงไปแล้วไม่นอนเปนี่เดินออกนอกสนามก็ถือว่า แย่งเกียรติกันกรรมการก็อาจจะให้ใบเหลืองได้นะครับ กรรมการก็คงจะเตะคืนให้นะครับ กรรมการเริ่มเดินแล้วทีนี้ โยนมากาดตัวให้กับเบอร์35เบอร์วัด เทม ธีรพงศ์ ตักหน้าประตูดูนี่ว่าไงโอ้โห เบอร์4เดียวที่โลกคนเดียวพงศกร ไปนู่นอีกอันลูกนี้ติดโชคสั่ง เบอร์2ก็โดนจากโชคสั่งไป อ้าวว่าไงโอ้ โชคสั่ง เกียรติ ธีรพงศ์ ธีรพงศ์ก็ไม่รีบนะครับธีรพงศ์ เจอกับกัปตันทีม ไม่รู้อะไรครับเป็นกัปตันทีมเบอร์27นะครับเป็นกัปตันทีมฤทธิ์กล้าฤทธิ์วิสัยกล้านะครับ เป็นผู้ สวมปลอกแขนแทน เสน่ห์ล่างแก้วนะครับเสน่ห์ล่างแก้วถูกถอดออกไปตั้งแต่ครึ่งเวลาแรกนะครับ
โทรเข้าโอนเข้าไปได้ไหม ได้ก็ต่อเข้าโทรศัพท์ได้ไหม
ไปหน้าประตู แต่ไม่ผ่านชัดชัย เชิดศักดิ์ สมทรง ชัดชัย สุริยัน สุริยันคืนไปให้กับ สมพงษ์สมพงษ์คืนมาให้กับ ตรงนี้โอ้โหเลยครับสาดยาวเลยครับ เพื่อตัดสมานกลิ่น ระวังตัวก่อนของยโสธรยูไนเต็ด
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นโอกาส
คุณสกล
ร่างกายของที่ใช่ ประวัติศาสตร์นะครับ
วีรพงศ์
ประตูได้
มาใหม่เบอร์35นะครับ
15,500
เจอกับกีฬาแทงลูกครับ ยิงเข้ามาครับ นี้เลวัฒน์ชาติไม่ผ่าน นะครับเป็นนอกเลยเบอร์22วีรพงษ์โยธาภักดี สกอร์ก็ยังอยู่ที่3-1นะครับยโสธรยูไนเต็ดนำเสืออีสานสารคามซิตี้ สำหรับการมาหน้ายิงของ วิชา โดนเตะได้ ลูกนี้ก็สามารถเรียกฟาวได้นะครับอาศัยประสบการณ์ที่เคยติดทีมชาติมานะครับก็ ผู้ส่งลูก ก็มีเยอะทีเดียวนะครับสำหรับปีชาเกิดพัน เห็นหน้าแก่ๆอย่างนี้นะครับอายุเพียงแค่12 ปีนะครับกระโดดขึ้นมา ปีชาเกิดพันหมายเลข37ของยโสธรยูไนเต็ด ที่ผู้รักษาประตูของยโสธรยูไนเต็ด แม่น รู้ได้หลายลูกทีเดียว ปิยพงษ์ได้บอลอยู่นะครับปิยพงษ์มองหาเพื่อน มองกันอยู่นะครับ ให้ปีชา ยัดให้ ตรงนี้ไกลลาดนะครับ ไกลลาดโดนหมายเลข22ของฟาวหมายเลข12ของฟาวคือวีรพงษ์โยธาภักดี ผู้เล่นก็เหลือ10-10เท่ากันนะครับแต่ว่าหมายเลข8แสนที่เป็นเรียน ของยโสธร ก็โดนกรรมการ แจกใบแดงไล่ออกจากสนาม โดยที่ไม่ต้อง ให้ใบเหลืองนะครับเหลืองแดงเลยนะครับเพราะว่าเข้าลั่นของกีฬา ทำร้ายคู่ต่อสู้นะครับ ไปเลยครับสารคามแต่ทะลุไปให้เบอร์4พงศกรเจอกับ เชิดศักดิ์ เกมได้แต่ทีก็เริ่มครับ ถือว่าไม่จริงนะครับประตู นี่ถือว่ายโสธรยูไนเต็ดครับไกลราชวงศ์ศิลานะครับก็มีโอกาสเยอะทีเดียวนะครับแต่ก็ ทำไม่ได้นะครับ วันนี้แฟนบอลก็เยอะ อีกนัดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่า ต้องการเห็น ทีมรักของตัวเองนะครับ เดินเข้าไปสู่อันดับ3เพื่อจะไปเตะมินิลีกให้ได้นะครับ ปิยพงศ์ โยนมาให้กับปีชา ได้บอลครับปีชาเกิดครับ เริ่มของบอลแล้วครับช่วงนี้ วันนี้แดนกลางก็ขาดเจ้านิกนะครับ เจ้านิกอนุวัฒน์สอนไทย โอ้โหลูกนี้ตัดสวยครับโอ้โห เป็นการประสานระหว่าง ชัยเกียรติกลางกับปิยพงศ์เจริญ ชัยบอกว่า บอลจากหัวมาแล้ว แทงทะลุทางช่องนะครับแต่ให้กับปิยพงศ์ ขึ้นไปแปรนิ่มแล้วเข้าประตู นำมาสารคามไปแล้วครับเป็น4-1ยิงได้จากปิยพงศ์เจริญหมายเลข17ในนาทีที่ ดูเวลาก่อนครับในนาทีที่ 40พอดีนะครับเหลือเวลาอีก5 นาทีครับก่อนจะทดเวลาบาดเจ็บนะครับ นาทีที่40นะครับ เอาละครับยโสธรหนีห่างไปเป็น4-1แล้วนะครับ จากการชิ่งอันสวยสดงดงาม จะใช้เกียรติกลางหมายเลข31แทงทะลุช่องผ่านกองหลังของ สารคามนะครับ โอ้ลูกนี้ผู้คนของสี เปียกพืชครับ ภาษาลาวว่าเกลุย เตะลงไปยังไม่เปื้อนเลยนะครับเนี่ย ชัดชัยเกียรติกลาง โอ้ลูกนี้สุภชัยออกมาตัดบอลได้สวยทีเดียวนะครับบอลไปอยู่ที่ชัยเกียรติกลางมองหาเพื่อนกับไกรลาศวงศิลาได้บอลแล้วครับลูกนี้ ไกรลาศก็คงไม่รีบแล้วครับหลังจาก มีน้ำห่างไปแล้ว4 ประตู คืนหลังให้กับปีชา เกิดครับวันนี้ ถึงจะเป็นตัวสำรองนะครับก็มีส่วน ที่ทำให้ ยโสธรได้ลูกที่3ที่4แปรนิ่มมาให้กับ ใช่ ไม่ใช่จะ ฟันขึ้นหลังให้นะครับแต่ไม่ได้ครับ โอ้อ้าวลูกนี้ว่าไงครับลูกนี้คงโดนเหลืองแล้วมั้งครับ ลูกนี้ว่าไงครับกรรมการไหมครับเตือนก่อน คิดว่ามันหนักแล้วนะครับ เหลือเวลาอีก5 นาที ของครึ่งเวลาหลังก่อนจะเข้าสู่ทดเวลาบาดเจ็บ สารคามก็กำลังจะเปลี่ยนตัวแล้วครับหมายเลข37หมายเลข37ก็คือนรงเดชสุขน้อยนะครับ นรงเดชสุขน้อยจะลงไปแทน หมายเลข13นะครับ 13ก็คือพิทักษ์พลเหมือนกัน อ้าวลูกนี้ ไม่ประมาทเยอะ